ครับประกาศคนหายนะครับอย่าตกใจนะครับเป็นบทกวี ประกาศคนหาย โอ ละเฮ โอ ละชา วัดเอ่ยวัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพดสาลี ร้องแรกแหกปาก คนหาย ตายจากหรือหลีกหนี ปานชนี ยังไม่มา โอ้ ประกาศคนหายประกาศคนหาย ยังไม่รู้อยู่หรือตายไม่พบเห็น พบตอนเช้าคลาดตอนบ่ายหายตอนเย็น ไม่รู้เป็นตายร้ายดีประการใด ประกาศอุดมการณ์หาย ตั้งมากมายที่ตั้งมั่นเพียรฝันใฝ่ รักยุติธรรมรักอิสระจะหวงไว้ จะหลีกภัยบ่วงอำนาจทาสในทุน ประกาศเวลาหาย เร็วราวนาฬิกาทรายซึ่งพลิกหมุน ใครต่างเร่งเราต้องไวให้สมดุล เมืองเวิ้งว้างแต่ว้าวุ่นยากคุ้นเคย ประกาศความจริงหาย ความลวงคล้ายล้ำค่าพึงกล้าเผย ความซื่อสัตย์บางเวลาก็ละเลย เมื่อหากเอ่ยแล้วทุกข์ต้องสนองเรา ประกาศตัวตนหาย มันคล้ายๆไหลเคลื่อนเหมือนเหมือนเขา ที่ดีชั่วเห็นชอบตอบตามเอา คิดไม่ถึงดีไม่เท่าเอาตามนั้น ประกาศชีวิตหาย เหมือนเรากลายเป็นซากศพหน้าโศกสัน หนึ่งอนูในโลกใหญ่ไม่สำคัญ จึงมองกันอย่างร่างที่ไร้ชีวิต ประกาศฝันหายประกาศฝันหาย ไร้เป้าหมายทั้งที่ยังมีสิทธิ์ เมื่อรู้ว่าความรู้สึกความนึกคิด แม้น้อยนิดไร้ทางเห็นมันเป็นจริง ประกาศยิ้มหายประกาศยิ้มหาย สุขที่เขาเอามาขายหายทุกสิ่ง เพียงประกาศเปล่าๆแล้วเขาก็ทิ้ง ยิ้มที่ยิ่งมีน้อยค่อยหายไป ประกาศคนหายประกาศคนหาย นี่ผมตายแล้วใช่ไหมหรือไม่ใช่ ชีวิตหนึ่งหรือวัดที่มีลมหายใจ คุณก็หายเหมือนผมไหมไปคิดดู เอาชีวิตที่เคยมีแขวนที่ใด นี่เราหายเพราะใครไปคิดเอา วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพดสาลี ปลูกเช้าเก็บสาย ตัวเราเองหาย ไปไหน นี่ หอมข้าวโพดสาลี อยากปลูกชีวีใหม่แล้วเว้ย ขอบคุณครับ